ขอเชิญทุกท่านพบกับ New Auto Sales Master Sales Master วนิดาสนิทนวลครับ ครับและขอเชิญนะครับผู้จัดการอะโทมี่สาขาประเทศไทยคุณไลอันลีขึ้นบนเวทีเพื่อมอบเข็มเกียรติยศและช่อดอกไม้แสดงความยินดีครับ ครับและนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ที่มีรายได้นะครับการันตีได้เลยนะครับอย่างน้อยนะครับ หกหมื่น จนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับนะครับเราจะถ่ายภาพนะครับ อ่า ขยับนิดนึงนะโอเคสาม สอง หนึ่ง อะโทมี่ ครับขอแสดงความยินดีและขอขอบคุณนะครับผู้จัดการโทมี่สาขาประเทศไทยคุณไลอันลีนะครับและเราจะมอบเวทีนี้ให้กับ New Auto Sales Master Sales Master วนิดาสนิทนวลครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ ตื่นเต้นเล็กน้อยค่ะ ปีที่แล้ววันนี้เป็น Sales Master ค่ะ วันนี้ครบหนึ่งปีค่ะ ก่อนอื่นขอเท้าความนิดนึงนะคะ ดาเป็นช่างทำผมค่ะ อาชีพดาเปิดร้านทำผม แล้วก็เคยทำผมในห้าง เคยเป็นลูกจ้าง เคยเป็นเจ้านาย แล้วก็เปิดร้านเอง เป็นหุ้นส่วนทำมาหมดค่ะ อายุงานของดาตั้งแต่ทำผมมาเริ่มอายุ สิบหก ปี รวมถึงปีนี้ก็คือ สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ อายุตอนนี้ ห้าสิบแปด ปีเต็มค่ะ อีกสองปีได้เงินเกษียณแล้วค่ะ เงินเกษียณของคนชราค่ะ แต่ไม่อยากได้ค่ะ เลยทำอะโทมี่ ก็ตอนแรกเลยที่ทำอะโทมี่เนี่ย ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ จริงๆรู้จักสินค้ามา สี่ ปีแล้วค่ะ ก็ใช้สินค้าชอบชอบมาก แต่ยังไม่ พบคนที่อยากทำด้วยณตอนนั้นนะคะ จนกระทั่งมาเจอสปอนเซอร์ที่ทำดาที่ที่ดาทำด้วยตอนนี้ค่ะ คือ เขาเรียกว่าอะไร ชอบวิสัยทัศน์และมุมมองและ อะไรหลายๆอย่างในตัวสปอนเซอร์ดาเป็นคนขอทำเองนะคะ โทรหาสปอนเซอร์เลยค่ะตอนเช้าหลังจากที่คุยกันวันนี้พรุ่งนี้โทรหาเลยว่า ดาจะทำ Atomy นะทำจริงๆนะไม่ทำเล่นๆ ค่ะ แล้วก็ ตอนนั้นตอนแรกเลยที่สปอนเซอร์ขึ้นมาหานะคะ เขาเอาสินค้ามาเปลี่ยนให้แล้วก็ดาก็รู้สึกดีว่าเออเราซื้อของแล้วเขาส่งมาผิด เขาก็บอกให้ส่งกลับไปเขาจะส่งมาให้ใหม่ดาก็ไม่กล้าส่งไปกลัวเขาเสียค่าส่ง ทีเนี้ยเขาก็หิ้วของชิ้นเดียวนะคะขึ้นมาให้ดา แล้วเขาก็ถามว่าคุณดาจะสั่งของไหม ดาก็บอกว่าดายองดาชอบลองใจอะค่ะ ดาบอกว่าดาไม่มีตังค์ ดาเป็นหนี้เยอะสปอนเซอร์ดาบอกว่าไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่ต้องซื้อ มีแค่ไหนก็ซื้อแค่นั้น คำนี้คำเดียวค่ะที่ทำให้ดาตัดสินใจจะทำกับเขา เพราะว่าดารู้สึกว่าเขาเป็นคนมีคุณธรรม เป็นคนที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จเป็นคนที่ดาเลือกค่ะ เราต้องเลือกสปอนเซอร์ด้วยค่ะไม่ใช่สปอนเซอร์เลือกเราฝ่ายเดียวค่ะ แล้วก็ ตอนที่ดาทำ Atomy ใหม่ๆนะคะ ดาทำแบบงงๆค่ะดาไม่รู้ว่า เงิน all sale คืออะไร เงินจับคู่คืออะไรไม่รู้เรื่องเข้าฟังที่ศูนย์การเรียนเอ๊ะที่บริษัทที่สำนักงานใหญ่ กี่ครั้งก็ไม่รู้เรื่องอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจหรอกค่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยค่ะคนที่มาใหม่ไม่ต้องสงสัยนะคะ ดาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะจนกระทั่งสปอนเซอร์บอกว่า ซ้อม semi เลยเดือนที่สามดาทำเดือนมกราคมปีที่แล้วค่ะ เอ่อเริ่มทำมกราคมแล้วก็พอเดือนที่สามดาก็ซ้อม semi เดือนที่สี่สปอนเซอร์บอกทำ Sales Master เลยดาก็บอกทำแล้วเหรอเร็วไปไหม บอกทำเลยอ่ะทำก็ทำ ก็ทำแบบงงๆค่ะ งงมากอ่ะ เสร็จปุ๊บพอพอช่วงจับคู่มันเกิดไอเดียเลยว่าเฮ้ยเราไม่ได้เงินคนเดียวนะ ทีมงานได้เงินคนนั้นก็ได้คนนี้ก็ได้แล้วก็บอกเฮ้ย มันมหัศจรรย์น่ะ มันเหมือนการทำบุญนะคะ เวลาใส่คะแนนให้ทีมงานปุ๊บเราได้เงินเลยอ่ะ เขาก็ได้เราก็ได้ค่ะ มันไม่ต้องไปทำบุญที่วัดแล้วค่ะทำ Atomy นี่แหละ สุดยอดแล้วค่ะได้เงินได้ใช้สินค้าหน้าก็ใสผิวก็สวย แล้วก็สุขภาพเราก็ดี ยังไงเราก็ต้องทำค่ะ Atomy ทีเนี้ยดาก็จะเท้าความไปก่อนทำออโต้นะคะพอทำ Sales Master จบดาก็ไปนั่งกินข้าวอยู่หลังร้านกับน้องสาวน้องสาวตัวดีค่ะ เขาบอกว่าเราว่าอุ้ยจบละสบายละไม่ต้องทำละเราก็บอกเงี้ยน้องสาวบอกเฮ้ยทำออโต้เลย เราบอกออโต้เหรอทำทำไมรีบทำอ่ะอีกสิบเอ็ดรอบเองทำไปเลย ดาก็บอก สิบเอ็ดรอบเองเลยเหรอเขาบอกว่าสิบเอ็ดรอบเองตั้งหนึ่งรอบนะ ไม่งั้นต้องเริ่มใหม่สิบสองเลยนะนับหนึ่งขาดสิบเอ็ดก็ไม่ครบสิบสอง ดาก็บอกตายละดาก็คิดนะเป็นคนใจง่ายค่ะ พอฟังน้องเสร็จก็กลับมาปรึกษาสปอนเซอร์หลักสปอนเซอร์ก็บอกเออน้องพูดถูกนะ ทำเลย เขาบอกว่าสปอนเซอร์บอกว่า ออโต้สำคัญที่สุดจำไว้นะ ออโต้จะทำให้ทีมเรามีรายได้ต่อเนื่อง และทำให้คนที่เดินตามเราเขามีกำลังเมื่อเขาเกิดรายได้ แต่ก็อ่ะทำก็ทำ ก็ทำไป ทำไปทำมาเออเหนื่อยจังเลยอ่ะ ทำไมมันเหนื่อยจังเมื่อไหร่มันจะจบสักทีอะไรเงี้ย ท่าน มีผู้ใหญ่ค่ะผู้นำไม่เอ่ยชื่อกับเอ่ยไม่ได้ เขาบอกว่าเหมือนมีลูกคนนึงแหละแต่บอกไม่คุยคนนึงแล้วค่ะมันลูกแฝดได้แหละ มันเหนื่อยมาก เวลาเวลากินก็ไม่ได้กิน เวลานอนก็ต้องมานั่งคิดแผนอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลยนั่งเขียนแผนตีสี่ตีสามลุกขึ้นมาเขียนแผน ลุกขึ้นมาดูว่าจะทำยังไงดีคนนั้นจะได้เงินคนนี้จะได้เงิน ออเดอร์ก็เข้ามาบริหารทีมทั้งซ้ายและขวานะคะ ดาทำทั้งซ้ายและขวาดาดูแลหมดเลย ทำคู่ไปกับสปอนเซอร์ค่ะแล้วก็สปอนเซอร์ก็ให้กำลังใจค่ะพอเห็นน้ำเสียงเราเหนื่อยๆพอเห็นน้ำเสียงเราสีหน้าเราเหนื่อยๆก็จะ เอาน้ำทิพย์ชโลมใจชโลมไปชโลมมาก็ใจอ่อนก็ทำมาเรื่อยๆทำไปทำมาจบค่ะออโต้จบ ครบหนึ่งปี แล้วก็ดาอยากเล่าต่อนิดนึงนะคะ ดาเนี่ย เป็นช่างทำผมแล้วก็ ดาน่ะจริงๆอาชีพนี้พ่อเลือกให้ พ่อบอกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ไม่ต้องออกไปหาเงิน ไม่ต้องออกไปล่าเงินเงินจะวิ่งมาหาเรา แต่พอทำไปทำมามันก็พอกินพอใช้ค่ะไม่ลำบากไม่เดือดร้อน แต่มันไม่สามารถช่วยคนอื่นได้มากเท่าที่เราต้องการเพราะเราชอบช่วยพี่ช่วยน้องเราเป็นคนรักครอบครัวรักพ่อแม่ อยากให้ทุกคนมีชีวิตดีๆสุขสบาย ทีเนี้ยดาก็มาเห็น แผนการตลาดของบริษัทและสินค้าและอะไรต่างๆนานาแล้วก็มานั่งคิดเออทำอะโทมี่ก็ดีนะจะได้ช่วยคนโน้นคนนี้ได้ เผื่อเรามีโอกาสได้สามสิบล้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ทีเนี้ย ดาก็เคยค่ะเวลายืนตัดผมอยู่เงี้ยเคยคุยกับลูกค้าว่าได้อิจฉาเขาจังเลยอ่ะเขาไปเที่ยวเขาก็ได้เงินข้าราชการน่ะ เขาไม่ทำงานเขาก็ได้เงินน่ะเราไม่ตัดผมเราก็ไม่ได้เงินน่ะ หยุดตัดเมื่อไหร่ก็เงินก็ไม่มา เสร็จแล้วลูกค้าก็บอกว่าแล้วพี่ดามีความสุขไหมคะดาก็บอกมีความสุขเขาก็บอกว่ามีความสุขก็ทำไปพี่แต่ตอนนี้ดาอยากได้เงินไหลเข้ามาแบบไม่ต้องตัดผมอะค่ะ อยากให้เงินมันไหลเข้ามาทุกขณะที่เรายังอยู่ตรงไหนก็ได้จะกินจะเที่ยวจะไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยอยากให้มันไหลเข้ามา ดาอยากให้มันมีรายได้ต่อเนื่องซึ่งซึ่งมันต้องทำอะโทมี่แหละมันไม่มีอะไรให้ทำมากกว่าอะโทมี่แล้ว ดาอยากให้น้องอยากให้ครอบครัว อยากให้ทุกคนมีรายได้ดาแบ่งงานให้กับทีมงานดาทุกคนค่ะ น้องสาวดูแลผลิตภัณฑ์ดูแลเรื่องสินค้ารายละเอียดเก็บข้อมูล อันนี้หลานชายค่ะหลานชายดา เขารักอะโทมี่มากเขาเป็นเด็กที่ป่วยเป็น จี ซิก พี ดี ค่ะ เป็นพันธุกรรมกลายพันธุ์เขากินเฮโมฮิมแล้วเขาดีขึ้น แล้วเขาใช้สินค้าอะโทมี่ได้ทุกตัวซึ่งเขาไม่แพ้ปกติเขาต้องใช้ของหมอค่ะเพราะเขาแพ้เขาจะเป็นแบบประเภทเลือดเปราะแล้วเม็ดเลือดเขาเวลาแพ้เนี่ยเลือดเขาจะแตกทั้งตัวแล้วก็ฉี่เป็นเลือด เพราะฉะนั้นเขาจะต้องพึ่ง สินค้าที่ปลอดภัยอะค่ะ อะโทมี่เขาพิสูจน์หมดแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นหนูทดลอง เขาพูดเองค่ะว่าหนูเป็นหนูทดลองเขาบอกเงี้ยแต่เขาชอบอะโทมี่มากแล้วก็ ดาอยากจะบอก partner ดาว่ารางวัลวันนี้ อยากจะบอกสปอนเซอร์รางวัลของดาวันนี้ไม่ใช่ของดาค่ะเป็นของทุกคน เป็นของทุกคนที่ทำงานมาด้วยกันขอบคุณน้องเขยที่เป็นฝ่ายไอที ดูแลการสมัครการย้ายการปรับผังการโยกโน่นนั่นนี่ น้องสาวดูแลสินค้ารายละเอียดของสินค้า ทุกอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์ทีมงานทุกคนขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดกรุงเทพช่วยกันหมดเลยค่ะทุกคนเก่งมากขอบคุณ partner ทุกคนมากค่ะขอบคุณสปอนเซอร์มากขอบคุณ partner มากค่ะทุกคนต้องขึ้นเวทีให้ได้นะคะ ต้องขึ้นไปกับมากับพี่ให้ได้ทุกคนต้องสู้ค่ะเหมือนที่เราทำกันมาหนึ่งปีเต็มหนึ่งปีสี่เดือนค่ะที่ทำมา ก็วันนี้ก็คงจะนึกอะไรไม่ออกแล้วค่ะคงพูดประมาณนี้ขอให้ทุกคนได้เป็น Imperial กันค่ะ ขอให้รวยๆค่ะขอให้ประเทศไทยได้ Royal ภายในปีหน้านะคะขอบคุณค่ะ